สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวคุกกี้ครันช์ช็อกโก้ชิปกันนะ เป็นคุกกี้ระดับ epic ตัวล่าสุดนะคะสำหรับตัวนี้เนาะคลิปที่ก่อนหน้านี้เราก็มาทำการสุ่มมันมาเรียบร้อยแล้ว ถือว่าน้องออกยากมาก ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้คือน่าจะรู้แล้วว่ามันออกยากขนาดไหนแบบเกลือมากขนาดไหนอะไรเงี้ยสุ่มไปแบบตั้งเยอะแล้วออกได้มาแบบ แค่นั้นจริงๆเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู skill ความสามารถของตัวครันช์ช็อกโก้ชิปตัวนี้กันก่อนดีกว่านะว่า เป็นยังไงความสามารถแบบว่าเก่งขนาดไหนนะ แล้วเราจะใส่ท็อปปิ้งยังไง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะ คุกกี้ครันช์ช็อกโก้ชิปนะคะ เป็นคุกกี้ระดับ epic สายจู่โจมที่อยู่ในตำแหน่งแนวหน้าของทีมเนาะ วันนี้ที่เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 3 ดาวนะคะ ในส่วนของ skill นะ ตัวนี้ skill จะมีชื่อว่าหมาป่าจู่โจมนะคะ ตัวครันช์ช็อกโก้ชิปอะจะโจมตีใส่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดด้วยกรงเล็บนะคะ แล้วก็ทำให้ติดสัญลักษณ์กรงเล็บได้ด้วยนะเมื่อตัวครันช์ช็อกโก้ชิปตัวนี้ใช้ skill พุ่งชนอ่ะมันจะสร้างความเสียหายแล้วก็เรียกน้องหมาป่าออกมาด้วยนะ น้องหมาป่าก็จะออกเป็น feel เหมือนตัวพายฟักทองนะที่มีเรียกสมุนออกมาช่วยในการโจมตีศัตรูเนาะถ้าหากเกิดกรณีที่ว่าตัวครันช์ช็อกโก้ชิปตัวนี้มันติด stun แบบว่า ไม่สามารถขยับตัวได้เงี้ย แต่ว่าน้องหมาป่าก็สามารถเข้าไปโจมตีศัตรูเองได้ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นการ support กันละกันเนาะ ถึงตัวหนึ่งจะบอกว่าโจมตีไม่ได้ แต่มีอีกตัวหนึ่งเข้าไปโจมตีก็เหมือนแบบว่าโอเคอยู่นะคะ แล้วก็เกิดกรณีที่ว่าตัวครันช์ช็อกโก้ชิปตายขึ้นมาเนาะ ก็สามารถฟื้นคืนชีพถ้าตัวน้องมันคืนชีพมาได้อะมันก็จะสามารถกลับมาขี่ตัวหมาป่าอีกครั้งได้เหมือนกันนะคะ แต่เนื่องจากตัวครันช์ช็อกโก้ชิปแล้วก็ตัวหมาป่าเนี่ยมันมีน้ำหนักมากจึงได้รับเอฟเฟกต์ knockback แล้วก็โบยบินน้อยลงได้ด้วยเหมือนกันนะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว skill ของตัวครันช์ช็อกโก้ชิปเนาะสำหรับตัวท็อปปิ้งนะคะ เราจะใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง 5 ชิ้นเลยนะ ทั้ง 5 ชิ้นแล้วก็บวก 12 เต็ม max เลยนะคะ สำหรับตัวออฟลองเนาะอันนี้เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ลดความเสียหายเราอยู่ที่ประมาณ 40% เนาะด้วยความที่ว่าน้องอยู่ตำแหน่งแนวหน้าเนาะก็ถือว่าให้เป็นตัวยืนละกันแบบว่าได้โจมตีแล้วก็ความเสียหายจะลดลงเนาะจะแบบว่ายืนนานๆขึ้นนะสำหรับตัวครันช์ช็อกโก้ชิปตัวนี้นะสำหรับทีม arena ที่เราเลือกใช้ลงนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นเซตทีมนี้นะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวครันช์ช็อกโก้ชิปอย่างที่เป็นตัวเอกของคลิปนี้เนาะตัวกองกลางนะคะจะเป็นตัวพายฟักทองยืนคู่กับน้องฉลามนะคะ แล้วก็แนวหลังก็จะเป็นตัวน้องสมุนไพรยืนคู่กับดอกปุยฝ้ายเนาะสำหรับตัวสมบัติที่เราจะใช้กับเซตทีมนี้นะคะ อันแรกก็ใช้เป็นตัวตำราพิชิตศึกนะคะอันที่2จะเป็นนาฬิกานุ่มนิ่ม แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นหมอนปักเข็มของดีไซเนอร์เนาะแต่ว่าท่านเพื่อนคนไหนจะใช้เซตทีมตามเราอ่ะนะเราขอแนะนำว่าถ้าไปเจอทีมอย่างมีตัวคุกกี้พุกก้ากับตัวคุกกี้จิ้งจอกอย่างเงี้ยเราคิดว่าควรจะเลี่ยงนะเพราะเขามีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้สูงมากนะถ้าใช้เป็นเซตทีมนี้ตามเรานะคะ แต่ว่า ถ้าไปเจอทีมอย่างตัวแท้ง2เนี้ยมีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่านะ อันนี้ก็ลองไปใช้ดูกันได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปลองสู้ให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างพอเราใช้เซตทีมนี้กันเนาะป่ะงั้นเดี๋ยวไปลองดูรอบแรกกันเลยดีกว่าค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเจอกับทีมนี้ดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ทีมนี้ก็เป็นแท้ง2เหมือนกันนะ ก็จะเป็นตัวไวเบอรี่ยืนคู่กับตัวดาร์กโกโก้นะ มาลองดูว่าเซตทีมตัวคันโชโก้ของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ไหนมาแล้ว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  เอ้ย คันโชโก้จัดการ โอ้โห มารุมมาตุ้มมาก โอ้โห คือตอนนี้ไม่เห็นตัวไหนเลยคือ skill คือจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องหมาป่าน้องหมาป่าสู้เขาลูกสู้เขา เอ้ยเอ้ย เฮ้ยแต่สูสีอยู่นะเอ้ย โอ้โหโดนแช่แข็งเนี่ยเอ้ยมึนเอ้ยอย่างเงี้ยหมาป่าเมื่อกี้ skill ของน้องถือว่าอลังอลังเอ้ยติด stun อีกแล้ว เอ้ยเอ้ย อีกนิดอีกนิดเฮ้ยเฮ้ยสูสีสูสีได้อยู่ เอ้ย แช่แข็งอีกแล้วได้ออก skill นั่นแหละนี่เป็น skill เคี้ยวๆนะเมื่อกี้ ไอ้ตรงฉลามปิดฉาก สำหรับ damage ที่ทำได้นะอันนี้ของเราก็จะเป็นตัวน้องฉลามเนาะอันดับหนึ่งเลยก็ยังเห็นนะเมื่อกี้คือแบบปุมปาปุมปามาแต่ว่าตัวคันช็อกโก้ก็ไม่ได้น้อยหน้านะก็ถือว่า3ดาวก็โอเคอยู่ลองมาแบบว่าเป็นอันดับ2เลยนะคะสำหรับตัว damage เนาะงั้นเดี๋ยวเรามาต่ออีกทีมนี้ละกันนะแต่ทีมนี้ก็จะเป็นตัวไวเบอรี่ยืนคู่กับตัวบาวชูก้านะมารอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวนี้เนาะ มาแล้วมาแล้วเอ้ยน้องไผ่พอทองบอกเปิดก่อนเปิดก่อนหมาป่ามา เอ้ยนั่นแหละเอ้ยฉลามก็จัดไป เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่ว่าบาวชูโอ้แตกแบบว่าเรียบร้อยแบบว่ารวดเดียว รวดเดียวหายไป3ตัวเลยคืออะไรคือบอกว่าไม่ทันตั้งตัวแต่ว่าตัวน้องหมาป่าของเราก็ยังอยู่เห็นไหมตัวคันช็อกโก้ตายไปแล้วแต่ว่าตัวลูกสมุนเราก็ยังมีอยู่แต่ว่าทางแล้วรอบนี้น่าจะไม่ไหวนี่โอ้โห เรียบร้อยสำหรับ damage ที่ทำได้โอ้โหผมบอกว่าตัวอื่นคือตายไวมาก damage รอบนี้ก็คือตัวคันช็อกโก้นะปาไปแบบว่า1,400,000เลยนะตัวเดียวแบบว่าจัดหนักจัดเต็มมากจริงๆงั้นเดี๋ยวเรามาต่ออีกสักรอบสุดท้ายแล้วกันนะคะสำหรับตัวเซตทีมนี้เนาะแต่ว่าทีมนี้เขาจะเป็นแท้งเดี่ยวนะก็จะเป็นตัวไวเบอรี่ยืนเดี่ยวๆเลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหตัวพายฟักทองจัดมา โอ้โหติด stun อีกแล้ว เอ้ยน้องหมาป่า โอ้ยมึนมึนมึนไปไหน โอ้โหโอ้ยแต่ว่าสูสีอยู่นะแต่ว่า สูสีจริงสูสีจริง เอ้ย คันช็อกโก้ นั่นแหละ skill งำแงมแงมแงมไปเลย ฮิวนั่นแหละสมุนไพรโหยแต่มันสูสีเวอร์จริงๆนะ หัวเลือดแทบแบบไม่ได้ต่างกันเลย กัดอีกทีนั่นแหละโอ้ยจะตันอีกแล้ว อุ้ยคันช็อกโก้อย่าฮิวให้ทันฮิวให้ทัน เอ้ยอีกนิดอีกนิดให้ได้ออก skill หน่อย ออกโอ้ย stun อีกครั้งอีกครั้งเอ้ยเรามีโอกาสชนะอยู่รอบนี้เรียบร้อย สำหรับ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะโอ้ยรอบนี้ตัวน้องพายฟักทองนะตัวเดียวล่อไป4.7 ล้านเลยเอ้ยแต่ว่าคันช็อกโก้ก็ไม่ได้น้อยหน้านะ4.3 ล้านบอกว่า เอ้ยรอบนี้คือเดือดจริงนะตัวคันช็อกโก้บอกว่า skill นัวเนียมากจริงๆเนาะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวคุกกี้ครันช์ช็อกโก้ชิปตัวนี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถลองไปเซตดูแล้วก็ไปแบบว่าจัดทีมตามที่เราแนะนำดูได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเพื่อนๆลองไปใช้ดูแล้วก็บอกว่าถ้ามันดีจริงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์มาบอกกันได้นะแบบ มันใช้ได้อยู่นะหรือว่าใครมีเซตทีมไหนก็สามารถมาบอกเราได้เหมือนกันนะคะไงวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ